สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะได้เวลาของข่าวเที่ยงเศรษฐกิจแล้วนะคะพบกับดิฉันจินตนาทิพยรัตน์กุลค่ะความเคลื่อนไหวทางด้านเศรษฐกิจวันนี้ค่ะติดตามการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.ซึ่งต้องจับตาว่ากนง.จะมีมติคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่2%ต่อปีตามที่ตลาดคาดการไว้หรือไม่นะคะเพราะแม้ว่าความเชื่อมั่นของผู้บริโภคภาคธุรกิจจะส่งสัญญาณกลับมาอย่างแข็งแกร่งแล้วนะคะแต่ว่าตัวเลขที่สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจหลายตัวค่ะยังไม่ฟื้นตัวชัดเจนในขณะที่แรงกดดันด้านอัตราเงินเฟ้อก็ยังอยู่ในระดับต่ำค่ะสำหรับการประชุมกนง.ในครั้งนี้ค่ะยังมีความพิเศษตรงที่ว่าคณะกรรมการส่วนของผู้ทรงคุณวุฒินอกธนาคารแห่งประเทศไทยจำนวน 4 คนซึ่งเป็นชุดใหม่ที่จะเริ่มดำรงตำแหน่งในเดือนพฤศจิกายนตามประกาศของธนาคารแห่งประเทศไทยจะเข้ามาร่วมทำงานกับคณะกรรมการชุดเดิมทั้ง 3 คนที่มาจากธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งการเข้ามาของคณะกรรมการชุดใหม่นี้นะคะนับว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญภายในกนง.และน่าจะมีนัยสำคัญต่อแนวทางการดำเนินนโยบายการเงินของไทยในระยะถัดไปและคาดว่าการประชุมในวันนี้ค่ะน่าจะมีความชัดเจนเกี่ยวกับจังหวะและเวลาในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายมากขึ้นค่ะ สภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยหรือว่าสภาผู้ส่งออกนะคะจัดงานสัมมนาหัวข้อ Trading Nation ยุทธศาสตร์ของไทยเพื่อการใช้ประโยชน์จากความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคอาเซียนเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับผู้ประกอบการในการทำการค้าหลังจากที่จะมีการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนค่ะโดยหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุลรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจได้ปาฐกถาพิเศษเรื่องประเทศไทยกับการพัฒนาเพื่อก้าวไปสู่ Trading Nation หรือประเทศศูนย์กลางการส่งออกโดยยืนยันค่ะว่าระบบเศรษฐกิจของไทยมีข้อได้เปรียบค่อนข้างมากเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนประเทศในภูมิภาคนะคะโดยเฉพาะการที่เอกชนไทยมีเงินลงทุนและองค์ความรู้ทำให้ง่ายต่อการขยายการลงทุนไปต่างประเทศและยอมรับค่ะว่าการที่ประเทศไทยจะก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางการส่งออกจะต้องปรับปรุงกฎหมายการค้าให้มีความคล่องตัวมากขึ้นปรับปรุงระบบภาษีและระบบการเงินที่เอื้อต่อการเป็นศูนย์กลางทางการค้าซึ่งรัฐบาลกำลังเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลา1เดือน โดยในช่วงต้นปีหน้าจะเสนอรูปแบบการเปลี่ยนแปลงต่อนักลงทุนนอกจากนี้ยังมองว่าในระยะต่อไปจะต้องเร่งปรับปรุงระบบการคมนาคมขนส่งให้เชื่อมต่อกับประเทศเพื่อนบ้านรวมทั้งการพัฒนาท่าเรือน้ำลึกเพื่อเชื่อมโยงระบบขนส่งสินค้าของภูมิภาคเข้าไว้ด้วยกันค่ะ ส่วนเรื่องของการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ 21 นะคะ กระทรวงพลังงานยืนยันว่าเป็นความจำเป็นสำหรับอนาคตค่ะที่จะต้องหาแหล่งพลังงานไว้รองรับ ส่วนความเห็นต่างนะคะก็พร้อมที่จะรับฟังจากทุกภาคส่วนค่ะนายครุจิตนาครทัพรองปลัดกระทรวงพลังงานกล่าวถึงการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ 21 ค่ะว่าขั้นตอนที่ผ่านมาเป็นเพียงการประกาศเชิญชวนผู้ที่สนใจให้ยื่นขอสำรวจแหล่งปิโตรเลียมซึ่งมีกำหนดระยะเวลาในการยื่น 120 วัน คือวันที่ 18 กุมภาพันธ์ปีหน้ายังไม่ใช่การให้สัมปทานแต่อย่างใดและหลังจากยื่นขอสำรวจแล้วก็ยังต้องผ่านกระบวนการตรวจสอบและพิจารณาอีกหลายขั้นตอนค่ะ
ข้อเสนอ ผ่านขั้นตอนคณะอนุกรรมการคณะกรรมการปิโตรเลียมเสนอรัฐมนตรี และอำนาจสุดท้ายเป็นอำนาจของคณะรัฐมนตรีที่จะให้หรือไม่ให้
ส่วนความคิดเห็นเรื่องการแบ่งปันผลประโยชน์ของสัมปทานดังกล่าวเป็นเรื่องที่สามารถเสนอเข้ามาได้เพราะในประกาศเชิญชวนมีข้อสงวนสิทธิ์ให้รัฐบาลสามารถยกเลิกประกาศหรือว่าไม่อนุมัติให้สัมปทานได้แต่ทั้งนี้อยากให้มั่นใจว่ารัฐบาลจะคำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมเป็นหลักค่ะ เดี๋ยวเรา
รัฐบาลย่อมจะทำอะไรที่เป็น ประโยชน์ต่อส่วนรวมแล้วก็เพื่อความมั่นคงด้านของพลังงาน ในอนาคตเพราะเราต้องไม่ลืมว่า ก๊าซธรรมชาติ ปริมาณสำรองมีลดน้อยลงทุกปีนะฮะ ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเราก็จะต้องนำเข้าก๊าซธรรมชาติมากยิ่งขึ้นเหมือนกับที่เรานำเข้าน้ำมัน และผลกระทบก็จะทำสู่ประชาชน ในอีก 7-10 ปีข้างหน้าที่จะต้องจ่ายค่าไฟฟ้าแพงขึ้นเนื่องจากก๊าซที่นำเข้ามันราคาแพง
ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นก็เป็นคำยืนยันจากท่านรองปลัดกระทรวงพลังงานนะคะมาปิดท้ายกันที่ภาพรวมการซื้อขายในตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าวันนี้กันค่ะดัชนีปรับตัวลดลงเช่นเดียวกับตลาดหุ้นในภูมิภาคหลัง EU ปรับลดประมาณการตัวเลข GDP ในปีนี้ลงนะคะเหลือร้อยละ 0.8 ค่ะส่วนการซื้อขายตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมาปิดผสมแดนลบซึ่งเป็นผลจากข้อมูลทางด้านเศรษฐกิจของสหรัฐที่ซบเซาค่ะโดยดัชนีดาวโจนส์เพิ่มขึ้นไป 17.60 จุด ปิดที่ 17,383.84 จุด NASDAQ ลดลง 15.27 จุด และ S&P 500 นะคะลดลงไป 5.71 จุด ฝั่งตลาดหุ้นเอเชียปิดตลาดในภาคเช้าวันนี้อยู่ในแดนลบเป็นส่วนใหญ่ค่ะโดยดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวนะคะลดลงไป 35.19 จุดฮั่งเซ็งตลาดหุ้นฮ่องกงอยู่ที่ระดับ 23,723.58 จุด ปรับลดลง 122.08 จุด และเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของจีนนะคะลดลงไปกว่า 10 จุดค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยวันนี้เคลื่อนไหวทิศทางเดียวกับภูมิภาคนะคะปิดตลาดภาคเช้าดัชนีแตะที่ระดับ 580.39 จุด ลดลงไป 4.76 จุด โดยมูลค่าการซื้อขายกว่า 27,000 ล้านบาทค่ะ ราคาน้ำมันดิบตลาดไนเม็กซ์ของสหรัฐนะคะ ลดลงต่อเนื่องอีกกว่าร้อยละ 2 ราคาลงมาปิดที่ 77 เหรียญ 19 เซนต์ต่อบาร์เรล แต่ระดับต่ำสุดในรอบ 3 ปี หลังซาอุดิอาระเบียนะคะ ปรับลดราคาเพื่อรักษาส่วนแบ่งในตลาดอเมริกาเหนือ ส่วนเบรนท์ตลาดลอนดอนลดลงไป 1 เหรียญ 96 เซนต์ปิดต่ำสุดในรอบกว่า 4 ปีค่ะ ราคาทองคำในประเทศวันนี้ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ โดยทองคำแท่งรับซื้อคืนอยู่ที่บาทละ 18,000 บาทถ้วน ขายออกอยู่ที่ 18,100 บาท ส่วนทองรูปพรรณค่ะ ขายออกอยู่ที่บาทละ 18,500 บาทค่ะ